ฮัลโหล Lifestyle by somsa แชร์เดียววันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มามือนี้เลยค่ะ กุหลาบ for you <laughs> มามือนี้สิมาอันเย็บ เย็บเส้นที่ ทับแขนนะคะ เปล่าหรอกมันหน้าหนาวแล้วทีนี้ หน้าหนาวแล้วทีนี้ริมฝีปากมันจะแห้งอะค่ะมันจะทำไมต้อง ไทยแลนด์ล่ะ อ่า season winter ค่ะ ตอนนี้แห้งไปหมดเลย แล้วก็ริมฝีปากก็ต้องแห้งอะค่ะ จะ จะเลียค่ะ เพราะว่าติดนิสัย เนี่ยค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ หน้าหนาวแล้วนะคะ คุณสุภาพสตรี ลดแห้งค่ะ ลดแห้งได้ค่ะ วันนี้จะมา สอนเทคนิคการกุ้น การกุ้นแถบผ้านะคะ แถบผ้าของเด็กนักเรียนนะคะ แล้วก็ติด สาย ทำให้ดูค่ะ งานไม่ งานก็ไม่ได้อะไรยุ่งยากหรอกค่ะ แต่ว่าจะมาสอนเทคนิคการทำเร็วอะค่ะ อันนี้ lifestyle by somsa มาแชร์และแบ่งปันนะคะ มาค่ะ lifestyle by somsa แชร์เดียวมันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มาเลย อันนี้ลูกค้าต้องการเซนหนึ่งนะคะ ของเด็กนักเรียน เนี่ยค่ะ ทีนี้เราก็ ฉีกออกนะคะ ใต้วงแขนนี้จะ ฉีกออกค่ะ แยกออกมานะคะ พอแยกออกมาเสร็จเราก็จะต้องมาทำอย่างนี้นะคะ อันนี้เย็บจากด้านด้านนอกคือกลับด้านนะคะ อันนี้เส้นเข้ามาแล้ว อยู่ประมาณเลยประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะบึ๊บ เลยประมาณนิ้วหนึ่ง ใส่ได้สีที่เหมือนกันนะคะ โทนสีเหลืองเหมือนกันค่ะ เทคนิคการทำเร็วนะคะ เสื้อไม่ย่น ติดแถบ เขาเรียกว่าติดแถบ อันนี้หนึ่งครึ่งเซนครึ่งนิ้วนะคะ ลูกค้าต้องการครึ่งนิ้ว ช่างซ่าจะไม่โน้ตนะ เพราะว่าช่างซ่าจะจะ ค่อนข้างจะเป๊ะเรื่อง อันนี้ อันนี้เกินเกินชายเสื้อมานิ้วหนึ่งนะคะ เนี่ย เกินชายเสื้อมาครึ่งนิ้ว ตะเข็บคู่นะคะ เนี่ยค่ะ จะจะง่าย จะง่ายค่ะ ถ้า ถ้าเราฉีกผ้า เย็บจากด้านนอกนะคะ กับผ้ามาเย็บ เย็บด้านใน ตะเข็บคู่นะคะ เนี่ย มารอบหนึ่งแล้วทีนี้รอบสองนะคะ รอบสองจะง่ายแล้วล่ะค่ะ รอบแรกเนามาแล้ว เนี่ย เขาเรียกว่าเย็บคู่ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ตะเข็บคู่นะคะ ระหว่างนี้ครึ่งเซนนะคะ เนี่ย กลับด้านนะคะ ถึงจะง่าย แล้วก็กลับออกมาค่ะ เย็บแขน เย็บแผลก่อนค่ะ เย็บแผลติดกัน แล้วก็เย็บตะเข็บคืนค่ะ ที่เรา ที่เราเย็บตะเข็บเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ นี่ แล้วก็ตัดที่เหลือออกค่ะ เสร็จแล้วก็ไปโพ้งริม โพ้งริมที่เราฉีกผ้าออกนะคะ เนี่ยค่ะ โพ้งริมก็คือจบแล้วค่ะ โพ้งริมก็ส่งงานได้ เนี่ยค่ะ จะง่ายมาก เอาอันนี้ไม่เข้าไป <laughs> ฝั่งนี้ไม่เข้าไปโทษทีค่ะ เอาใหม่ บึ๊บอันนี้สอนนะคะ ก็เลยแลจะกุกกักซะหน่อย แต่ถ้าทำเองก็ไม่นานหรอกค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ติดแถบให้นักเรียนค่ะ ง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้เนี่ยค่ะ แล้วก็รีดลง ทำตะเข็บคู่นะคะ เส้นแรกเนามาก่อน เส้นสองตามค่ะ แล้วก็มาปิดรักแร้คืนค่ะ แล้วก็อันเนี้ยโบของเด็กหายหน้า อันนี้มันจะอยู่ด้านหน้านะคะ โบค่ะ อันนี้เขาจะมัดรูปโบของเด็กนะคะ เนี่ยค่ะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็เย็บใส่ติ้งเลย ตรงกลางที่ที่รอยเดิมของน้องเขานี่แหละค่ะ ดูที่จุดเดิมของเด็กนะคะ ว่าอยู่ตรงจุดไหน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม แล้วตรงนี้เขาก็จะเป็นมัดโบนะคะ มัดโบให้เด็ก โอ้ ตรงนี้เขาจะคล้องคอค่ะ ตรงนี้เขาจะไปที่คล้องคอค่ะ เนี่ยค่ะ ของของเด็กสายเดี่ยว ตรงนี้จะเป็นมัดคล้องคอค่ะ ลืมไป อันนี้จะเป็น เดี๋ยวเย็บให้แน่นๆให้น้องเขาก่อน อันนี้จะเป็นคล้องคอสายเดี่ยวนะคะ ย้ำตะเข็บอีกหน่อยนึง บึ๊บ นี่ เนี่ยค่ะ พอสวมแล้วตรงนี้ก็จะมัดที่คอค่ะ เดี๋ยวจะอธิบายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดน่ารักน่ารักของเด็กค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ชุดฮาวาย แล้วเสื้อผูกคอฮาวายอย่างนี้นะคะ เขาจะไปผูกคออย่างนี้เวลาสวมแล้วค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ชุดฮาวายสไตล์น่ารักน่ารักกิ๊บเก๋หลุดเราก็เย็บคืนนะคะ เย็บอย่างนี้นะคะ อยู่กึ่งกลางรอยเดิมนะคะ แล้วก็ อันนี้จะให้จะให้ง่ายก็แยกนะคะ แยกแยกอันเนี้ยออกจากกันก่อน แล้วก็กลับมาเย็บด้านในค่ะ พอมาเย็บด้านในเสร็จแล้ว เราก็มาปิดคืน อย่าลืมนะคะ แถบนี้คือเส้นแรกเนามาก่อนนะคะ ให้ได้จังหวะอันนี้ครึ่งเซนนะคะ แถวแรกมาก่อน แล้วแถวสองก็ตามมาค่ะ แล้วก็มาปิดแผลนี้นะคะ นี่แหละค่ะง่ายๆ เทคนิคง่ายๆนะคะ ดี ไอ วาย ให้คุณคุณค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ มีไอเดียอะไรเทคนิคอะไรอยากจะแบ่งปันก็ หรืออยากจะให้ช่างซ่าทำอะไรให้ชมเกี่ยวกับเรื่องงานก็คอมเมนต์มาเลยนะคะช่างซ่าจะทำให้ดู เพราะว่า งานที่ช่างซ่าถนัดและรักค่ะ ส่วนมากก็จะสร้างไอเดียตามลูกค้านะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip นะคะ Love for you ทุกคนค่ะ น้องสาวให้อีกแล้วค่ะ ขอบคุณมากมายนะ อืม ที่ อืม for you ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ